สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมตัวหนึ่งที่เห็นกันเยอะในออนไลน์ ก็คือ REEWA Reviving Keratin Plus หรือที่หลายคนเขาเรียกกันว่าเคราตินสดกล่องดำนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยดูเหมือนว่าเอ่อตัวนี้อาจจะเป็นทางลัดสู่ผมสวยสำหรับคนที่มีปัญหาผมเสียเยอะ ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขาเน้นเลยสำหรับการฟื้นฟูเอ่อพวกผมแห้งเสีย ผมเปลือย หรือที่เรียกกันว่าผมช็อตแบบเร่งด่วนนะครับ หลักๆก็คือการเติมเคราตินเข้มข้นเข้าไปเลย ซึ่งมันเป็นอาหารผมที่สำคัญ วันเนี้ยเราก็จะมาลองเจาะลึกข้อมูลกันดูนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มีจุดเด่นยังไง วิธีใช้แล้วก็เอ่อข้อควรระวังต่างๆ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะหลายคนคงอยากรู้จริง ๆ ว่ามันต่างจากพวกทรีทเมนต์ที่เคยใช้ใช้กันยังไง จุดเด่นที่เอกสารเขาเน้นก็คือเรื่องช่วยลดผมชี้ฟูทำให้ผมดูตรงขึ้น มีน้ำหนักแข็งแรงขึ้นด้วย แล้วที่บอกว่าทำเองที่บ้านได้อันนี้แหละค่ะ ที่แบบดึงดูดมากๆเลย
ถูกต้องครับ จุดเด่นคือเรื่องการบำรุงให้ผมเรียบลดความฟูนี่แหละครับ ส่วนผสมเขาก็น่าสนใจนะ มี hydrolyzed keratin ก็คือเคราตินที่ย่อยให้เล็กแล้ว มันอาจจะซึมได้ดีขึ้น แล้วก็มีพวก shea butter สารสกัดมะขาม น้ำมันจูโจบา แล้วก็น้ำมันมะพร้าว พวกนี้ก็รู้จักกันดีเรื่องบำรุงผมอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ต้องย้ำตรงนี้ คือข้อมูลระบุชัดเลยว่า นี่ไม่ใช่ครีมยืดผมถาวรนะครับ มันไม่ได้ไปเปลี่ยนโครงสร้างผมข้างใน แค่เหมือนไปเคลือบไปบำรุง ให้ผมมันเรียบขึ้นชั่วคราว ลดฟูอะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่การยืด แต่เป็นการบำรุงให้ผมเรียบสวยขึ้น แล้วขั้นตอนการทำล่ะคะ ที่บอกว่าทำเองได้ มันยุ่งยากซับซ้อนไหมคะ เห็นข้อมูลบอกว่ามีจุดที่ไม่เหมือนใครด้วย
ก็มีขั้นตอนที่ต้องใส่ใจนิดหน่อยอะครับ เริ่มจากสระผมก่อน แล้วก็เป่าให้ผมหมาดๆเอ่อประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ต้องแห้งสนิททีเดียว จากนั้นก็ลงครีมเคราตินให้ทั่วๆเลย เว้นโคนผมไว้นิดนึง แล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาที จุดที่ต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ คือไม่ต้องล้างออก
เดี๋ยวนะคะ ไม่ต้องล้างออกเหรอคะ แล้วทำยังไงต่อคะ หนีบเลยเหรอ
ใช่ครับ ไม่ต้องล้างออกแต่ให้เป่าผมต่อจนแห้งสนิทเลยนะครับ ย้ำว่าต้องแห้งสนิท แล้วค่อยใช้เครื่องหนีบผมหนีบทีละช่อๆไปครับ
อ้าว แล้วแบบนี้ความร้อนจากเครื่องหนีบมันไม่ยิ่งทำให้ผมเสียหรอคะ ถ้ามีครีมอยู่บนผมไม่ได้ล้างออกเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีครับ ตามข้อมูลที่ได้มานะครับ การใช้ความร้อนหนีบหลังลงครีมโดยไม่ล้างออกเนี่ย เขาเชื่อว่าเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้เคราตินมันซึม แล้วก็ผนึกเข้ากับเส้นผมได้ดีขึ้น แต่ก็ต้องระวังมากๆเรื่องอุณหภูมิครับ ใช้ประมาณ ร้อยหกสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียส ต้องดูสภาพผมเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องเป่าผมให้แห้งสนิทจริง ๆ ก่อนจะหนีบนะครับ เพื่อลดความเสียหายจากความร้อนชื้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วค่ะ เหมือนใช้ความร้อนช่วยล็อก ช่วยซีลการบำรุงเข้าไปในผม แต่ก็คงต้องระมัดระวังมาก ๆ เลยตอนทำ แล้วมีข้อควรระวังอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกจากเรื่องความร้อนกระเป๋าแห้งเนี่ย
มีครับในข้อมูลเขาแนะนำเลยว่า ควรจะทดสอบการแพ้ที่ผิวหนังก่อนใช้จริงทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเอ่อผลิตภัณฑ์มันอาจจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงตอนทำก็แนะนำให้ทำในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกสะดวกหน่อย แล้วก็เอ่อตามคำแนะนำของผู้จำหน่ายนะครับ ยังไม่แนะนำสำหรับคนที่กำลังตั้งท้อง หรือว่าให้นมบุตรอยู่ครับ
ฟังดูแล้วก็ต้องรอบคอบเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าทำง่าย ๆ ได้เลยทีเดียว แล้วผลตอบรับล่ะคะ จากคนที่เขาเคยใช้จริง ๆ เป็นยังไงบ้าง ในข้อมูลมีพูดถึงพวกรีวิวอะไรพวกนี้ไหมคะ
มีการอ้างอิงถึงรีวิวจากหลาย ๆ ที่เลยครับ พวก Shopee Lazada หรือใน TikTok ก็มี ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้างพอใจกับผลลัพธ์นะครับ หลายคนบอกว่า เออ ผมมันนุ่มขึ้นจริงลื่นขึ้น ลดชี้ฟูได้ดีเลย แล้วก็บอกว่าขั้นตอนมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเกินไป ทำเองได้ แล้วพอเทียบราคากับไปทำที่ร้าน ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากว่า
ฟังดูดีเลยค่ะ ผลลัพธ์น่าพอใจแล้วความคุ้มค่าก็ได้ด้วย แต่ผลลัพธ์ที่ว่าดีเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนคะ แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ
ข้อมูลบอกไว้ว่าอยู่ได้ราวๆ หนึ่งถึงสาม เดือนครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นกับปัจจัยของแต่ละคนมากๆเลยครับ ทั้งเรื่องสระผมบ่อยแค่ไหน ใช้แชมพูแบบไหนเอ่อมีการใช้ความร้อนกับผม หรือทำเคมีอื่นๆ เพิ่มเติมอีกหรือเปล่า สภาพผมเดิมก็มีส่วนนะครับ ถ้าผมเสียมากๆมาก่อนเนี่ย ตอนทำอาจจะเห็นผลชัดมาก เพราะผมมันดูดซึมเคราตินเข้าไปเยอะ แต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะหลุดออกเร็วกว่าผมสภาพดีหน่อยด้วยครับ เขาก็เลยแนะนำว่าอาจจะต้องทำซ้ำทุกๆ หนึ่งถึงสาม เดือน เพื่อรักษาผลลัพธ์ให้มันอยู่ต่อเนื่องไปครับ
สรุปก็คือ Reewa ตัวนี้เป็นเหมือนทรีทเมนต์เคราตินแบบเข้มข้น ที่เราทำเองได้ที่บ้าน เน้นฟื้นฟูผมเสีย ลดฟู ช่วยให้ผมเรียบขึ้น แต่เป็นแบบชั่วคราวไม่ใช่ยืดถาวร แล้วก็ต้องทำตามขั้นตอนเป๊ะๆเลย โดยเฉพาะเรื่องไม่ล้างออก เป่าแห้ม แล้วก็ใช้ความร้อนหนีบ รวมถึงข้อควรระวังอื่นๆด้วย
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญคือต้องเข้าใจว่ามันคือทรีทเมนต์บำรุง ไม่ใช่การยืดผมแบบถาวร และผลลัพธ์ที่ได้มันก็ต้องมีการดูแลรักษา แล้วก็อาจจะต้องทำซ้ำเพื่อคงสภาพไว้นะครับ
อืม เออ น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า เทรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองที่บ้านหรือแบบ ดี ไอ วาย เนี่ย ที่มันให้ผลลัพธ์ออกมาดูดีกึ่งกึ่งมืออาชีพแบบนี้ มันกำลังสะท้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่าเกี่ยวกับความต้องการของผู้บริโภคยุคนี้ ที่อาจจะมองหาทั้งความสะดวกสบาย ผลลัพธ์ที่เห็นผลเร็ว แล้วก็ความคุ้มค่าในการดูแลตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นอีกมุมที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดกันต่อได้นะคะ